จอบจอบพี่น้อง โอ้เขาอยู่เบื้องหลัง หัวหน้าเราอยู่เบื้องหน้า
เพราะว่าตุลานี่คือมันสิเป็น
จะบอกน้องคนรู้เรื่องยี่เตี๋ยวเลย
เนี่ย
จะบอกน้องคนคน
เป็นผู้อื่นนี่แหละเขาเนี่ยซื้อให้
ฮะ
ซื้อให้ตั้ง30,000ผล
โอ้ยใหญ่มันกินในขนมนั่น
แก้ไว้ให้มันเหลือแต่
บ่ขนมนี่
เนี่ย
อืม สักอันนะ
เร็วๆค่ะพี่น้อง
เพื่อกินกาแฟมาเอาดูดิอาหารแค้นนี่
กินละแค้นติ
โอ้ยมึงลองกินได้ดอกมึง มึงมาขายกินเดียวคว้ามึงหลวด
<laughs>
ขนมเกี๊ยวนี่ได้เมียมันแดงดาวยางไร เอามาผิดแล้วโอ้ย ถ้าปิดโลกอะไรเนี่ย
ว่าท่านหาวันที่หนึ่งดอกฟอกมาได้
บ้านโพ บ้านโพวันนี้ บ้านโพอำเภอโนนคูน
ถ้าพี่น้อง มาเบิ่งหม่องนอนอันไม่ออกคำเมื่อคืนนี่นะคะ นอนใส่ก็จ้าซ้อ
จำศีลข้างในจ้า
<laughs> จำศีลภาวนาอยู่หม่องนี้ติ
หนูก็มีมุมของหนู
เออ มีมุมของใครของมันใช่ไหม
บอกแล้วว่าหนูก็มีมุมของหนูพี่ไม่ต้องมายุ่งเลย
โอ้ย นี่คือผู้ปิดทองใต้พระ
ใต้พระ
<laughs> ไม่ได้ปิดหลังพระได้ปิดใต้พระ
ย้ำบอเอาไปย้ำเอาไปอันไปใส่ฟิลเตอร์ก่อน
โอ้อหย่างฟิลเตอร์อหย่าง มันก็สวยปานนี้ล่ะ นี่นะคะ ซอเล่านอนไทยหานพระหมองนี่ บอดแล้วนางแต่นายอยู่ของนั้นแม่น้องอาดก็อยู่หมองนี่
กันที่สุดมีร่มบัวไง อรดีแดงนะคะ
เอาว่าเป็นใจเกินแสนติ
ก็แล้วเนาะ
บ่มีติมื้อแลง
อ๋อจะเป็นแสนแต่แสนบ่ครบ
มาครบที่ ตื่นเป็น มันซ้อยังไม่ตื่นเลยนะคะเหมือนมีแต่ร่างออกมา
มันยังหลับหลับตื่นตื่น ไม่ได้นอนหลังเวทีนานมากเลยดิ
เออมี feel เป็นยังไงวะเนี่ย
ในกรณีนี้นี่
เออ เป็น feel แบบไหนเป็น feel แบบรับคือเก่าเป็น
feel แบบอากาศมันชื้น
เอาเพราะว่ามันเป็นหญ้าไงเออคันบ่หญ้ามันบ่เป็นหญ้ามันก็บ่ชื้นเลย
จังยุงกัด
ยุงกัดติ อันนี้ตนเนาะ
มันบ่ได้
คือพอตอนเจ้าของไปร่ำเลยมันบ่ ตอนว่าขึ้นฉากกับแบบนี้ ก็นอนอยู่หลังที่แบบนี้ เฮ็ดหยัง เลาะบ่ เลาะเต้นนั่นเต้นนี่มันดีแท้ดอกแน่นอน
คนมันสาย
สายจวด
มิตรภาพอยู่แล้วมันต้องย่าง
อ๋อเออถนนมิตรภาพ 304อืม
สำรวจ
ได้เลขบ่ฝันได้เลขบ่
โอ้ยสิมาได้ฝันอิหยัง
เอ้าบ่ฝันเลยติ
บ่
อรดี
ครับ
ถามหาโทรศัพท์แล้ว ยังอาจเก็บของ
คนเบิ่งหลายบ่
คนกำลังติดตามแจ๊กกี้หลาย เราต้องติดตาม ทุกคลิป
อุ้ยหน่อยแท้
เพราะแจ๊กกี้มาจอบดี
เอาเป็นหมื่นได้หนู
หัวหน้าแล้วนอนจวด หัวหน้าครับเบิกจักแสนแหน่จ้า
หม้องนอนแม่นมแต่งให้อย่างดีเลย
เบิกจักแสนแหน่จ้าหัวหน้า
ที่นอนแต่งให้อย่าง
หัวหน้า
วันมาอยู่เมนเป็นแทน
เบิกจักแสนแหน่จ้า เออเห็นบ่ ลำแล้วปุ๊บเจ้าภาพมาจ่ายเงินปั๊บนับเจีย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 ออกเลยนะครับ
เอาไปสีกับผมตั้งแต่ห้อง ที่มี
นับเงินสดๆเลย
ไป เรียกเงา ตามงานเป็นเงา
หัวหน้าเลาแนมเบิ่งแล้ว ย้านเลาว่า
แต่นั่นแหละ
ที่ตะเกียบ
ดูว่าลงเครื่องแยกกัน
เอา
แยกกันจังไดมันมืด
เออ
แม่ตอบแล้ว
เขาบ่ให้แยกกัน
แม่
เออ
เคมีเขาก็มีไฟอยู่ดอกเอาลงขอนแก่นแล้วก็แล้ว
เอา
เออ
คันลงขอนแก่นสิได้มานำกันติเนาะ
อยากน้ำเพิ่นเด้แม่ซี่ก็ได้
บ่ ตัวนี่ ตัวกินไปนี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบอกเลยมาทำกัน
บ่ ยกเลิกใหญ่ยกเลิก
แปดใบพุ่น
เออ
รถเครื่องบินจะบินไปไส เจ้าบินไปทั้งข่อยบ่
กูสั่น ขึ้นดูเขาถ้ากินแค่มีกูไข่รถมือหนึ่งสองมือกูไข่เลย
เราบอกว่า
เคียงสั่นหรือเจ้าสั่น
อันมาทำไมเนี่ยไอ้ก็จะเป็นล้มนี่แหละแล้วว่าไหวเลย
แล้วเป็น
บ่กล้าบ่กล้าเดียว
อืม
กินเขาเรียกไหมห่วยของเขาลงอาปากต่อบอเลย
ก็ต้องมีหมู่เด้
สิบ
คือตื่นบ่นี่คือตื่น
ผู้ใด
คือตื่น
บ่หัวหน้า
โอ้ว่าเป็นเจ้า
กินเขาเรียกครับอันนั้นซ้อได้อันบ่
อา
ก้มหัวลงอาปาก
เออบ่ได้นอนเลย
ขึ้น
ข้อยก็บ่ได้นอนเลย
กูไปนอนเหือนในวังเว้น
อืม
รับจากแล้วคุณนั่นบ่เบิ่งว่า
3 ชั่วโมง
เบิ่งปฐมแล้วเห็นบ่ฮอดตี 5
ไปเที่ยวต่อเอา
บ่ได้ไปเที่ยวไปดูศึกษาดูงานมึงว่าดูให้เกียรติกูแน่โอ้ย
เจ้าจะไปอยู่ปฐมบ่
บ่แม่นคันเขาอื่นก็สิไปอยู่
เอา
เลิกจากปฐมแล้วบ่ยามมื้อเช้ามาอาบน้ำอาบมาแล้ว2 โมงเช้า
อืม
ไปวงไฮโลต่อ
เอา โอ้ยเราใส่อีก
อยู่บ้าน
อันนี้ก็งานติแม่
งานอดิเรกคือ
เอางานอดิเรก
เป็นการ ทวนสมองเฮาว่า
เออ
เหม็นอีหยัง
เป็นการฟังเสียงทวนความจำใช่บ่
เพื่อถอดอีหยังคือเหม็นแท้
แม่นจังไดข้อยละหิวข้าวนำโลด
ปลาหมึก
บ่แม่นปลาหมึกกับลูกชิ้นปลา
ปลาแห้ง
ลูกชิ้นสีสุก
ปลาแห้ง
ยังเดินไปดู
จ้า
เบิ่งไปดูอีหยังบ่แม่
ไอ้นนท์บอกไอ้นนท์ถอดหรือเปล่าแม่
หอมคือทอดลูกชิ้นปลานี่ล่ะ
คือลูกปลาที่สุก
เออเออแม่นๆ
นั่งมานั่ง
หอมคือทอดลูกชิ้นปลา
คอยว่าแม่นอันปลา
เจ้าของเจ้าของ
ใช่ปั๊บ
ว่าเมียว่าเดินเจ้าของ
ใส่ห่านนี่
เดินยังเข่าไปนี่ที่สุดร่วงคว้างหมดแล้ว
อรดีก็จะไปงานอยู่ เมียก็บัวใหญ่แม่นบ่
แล้วก็อะไรให้เขาเลยนอกก่อน
มินิมีงานบัวใหญ่
ร้านไหนร้านเราเข้า
สุขนิยม วันนี้สุขนิยมบัวใหญ่พรุ่งนี้สุขนิยมบ้านไผ่แล้วก็ค่อยมาชุมพลบุรีกับ
มางานวงผู้ใดบัดนี้
แมนกับมื้ออื่นวันที่ 1มื้ออื่นนี่
วันที่ 1งานวง
แล้วก็สาม
งานวงของ1 3 4
สี่
1 3 4
8
ที่ว่าจะไปทำผู้ช่วยได้
ห้าบอกห้า
หาอยู่โคราช
งานวงเฮางานวงเพิ่น
งานวงเฮานี่ล่ะ
หาโคราช
งานวงเพิ่น
แม่นหาโคราช
เฮาเป็นลูกน้องบ่เป็นวง
หาโคราช
โคราชไม่ใช่หา
กว้าง
อ๋อไม่มีแอนไม่มีอ๋อวันที่ 5แอนอยู่กรุงเทพแล้ว
เออน่ะเจ้าก็จะได้ผ่าน
วันที่ 5แอน
ก็จะบ่ผ่านโคราช
วันที่ 6 บอ
มาง
แอนอยู่แถว
หากรุงเทพแล้ววันที่ 6โคราชเออกรุงเทพนี่พอท่านจะเศร้าห้องเตย
อืม
ไปแล้ว
แม่ก็ไปกับเพิ่นติ
บอแม่คนละเขตไปอยู่สนามหลวง
แม่ไปยังสนามหลวง
โอ้ยแม่ก็เป็นท่านบักคำ
อยู่ต้นไหน
หนู
เงินเลย
ดีดีหนูไปเลยพ่อ
เจ้ายืนเตาไตต้นไม้หรอบอก
ยังค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง คือเจียงไว้แท้
เอา
โอ้ย
พูดแต่วันนั้นคือเป็นหมื่นเนาะ
จะว่าไว้เถอะพี่น้องก็กดเวลามันเนาะที่บ่อยแจ้งยังไง
เจ้าของ
เจ้าของเบิดทุกคนผู้ใดก็ได้
เจ้าของสู้วงเออสู้อัน
ที่เอิ้นบักอันนี้มาหาเนี่ยสิบางสิบอกเขาสิบอกนะบอก
วันนี้วันนี้ไปเดี๋ยวจะโพสต์ตารางงานในเพจนะคะ
โอ้
มาแข่งกันเลยค่ะ มาแข่งกันเลยค่ะหนู
แม่นแล้วเจ้าโพสต์ตามเก่าเนาะ
เอา
คือว่ามื้อนี้วันที่15บอเจ้ายังไม่โพสต์แต่วันที่ 1พุ่น
เออ
ไปอ่านมึงแล้ว
ไม่อัปเดตเลย
ไม่ใช่ คือพร้อมกันไง เดือนนี้กับเดือนหน้าคือพร้อมกัน เราโยนเก่าขึ้นมา เราก็เพิ่มงานเข้าไปไงเรื่อย
กรกฎาจะเต็มแล้ว
พ่อสันทีแม่
ๆอย่าง
คอยว่าสิหยุดไหม
กูหยุดกรกฎาบ่ไปแต่ว่าเดี๋ยวงานวงเป็นหลัก
วงไหนค่ะ
วงไผ่
วันนี้เจอกันบัวใหญ่นะคะ
หาเวลามาก่อนเดี๋ยว
สุขนิยมบัวใหญ่เจอกันนะคะ
พรุ่งนี้วันนี้เจอกันอยู่นนคูนนะคะ
บ้านบัดโพ
บ้านโพนะคะ
โอเคค่ะ เจอกันตอนเย็นนะคะ
เรื่องไหนอย่าง
มื้อแรกเมซีแล้วออกฉากแน่นอนค่ะ
อย่าง
ห้องใช่เขาเพิดว่าจะไปงาน
โอ้บักผักเลยเนาะ
เนี่ย
น้ำมันจี
ไปแล้วค่ะพี่น้อง
แน่นอนเหรอบอก
เด้อ
ยังไม่ได้นอน2 วันแล้วนี่เห็นตาดูตาเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ตาง่วงมาก บอกเลยว่าง่วงง่วงหนักมาก ง่วงหนักมากเลย
มันทำหา
น้องขาแต่เดือนยังก่อน
กรกฎา
บอบอ
มิถุนาพฤษภาเมษามีนา
มีนาโอ้แต่เดือนกุมภา
สวยบอยอยู่ในกล่อง
เอาอะไร
หนาสดไหม
แต่เดือนกุมภาพี่น้องกุมภามีกุมภามีนาเมษากรกฎาโอ้กุมภามีนาเมษาพฤษภา
มิถุนา
เดือนนี้มัน
เดือนหน้ามิถุนา
4 เดือนหรอ
กินหรือยังไปหรือยัง
ไม่รู้ว่าอร่อยไหม
แค้นเนี่ย
อาหารเทียนเอาไปพูดต่อยเอาถุงมาใส่เอา
แกได้หน่อย
เอาไปแผนกฉากเหรอ
เออ
แผนกฉาก7 คน
กินหรอกินกาแฟนมความดิท่านสิเหนียวติดเขียวอื่นก็ว่าได้
เจสี่สวยเหมือนซอเลยโอ้ยไม่อยากเหมือน
โอ้
ต้องถามฉันก่อนว่าจะสวยไหมไม่สวยหรอกพวกเอียงแต่ไฟถึงวันเสาร์ห้า
ป้าโทษครับจอหอนแห้งเจสี่
ให้มันระเบิดลูกเขาเสียไหม
ระเบิดจะสิระเบิดใส่ซ้อน
เอาผู้ชายจะตีซี่ผุนเนาะเออ
ถ้าอยากเอาไปไปพื้นมั่งเสีย
เขาอยากไปเรียกว่าไทยแค่ทีหน่อยเธอ
เซ็นสัญญาตัวแล้ว
น่ารัก เอาขนวนอีไม้ไปกันมันไฟในวันที่ 10บอก
นี่ก็คือบรรยากาศแบบแต่เช้าๆนะครับพี่น้อง
อยากได้ใจกันลอยยังสีขอโทษมาถามคนขอร้องแล้วคิวงานเขามันมีมาก่อนอันนี้
เออ
แล้วส่วนมากอันข้าเจ้าหัวตาจ่าง
จ้าง
เออหัวตาจ่างได้
เอาล่าสุดรับงานเก่งก็เลยนะเก่ง
ไม่แบบเหมือนเขาจะจ้างเนี่ย
อ๋อเขาถามใช่ไหม
เหมือนเขาจะจ้างบางเขาก็ทักมาโทรมาเขาก็ว่าเขาติดแล้วเนาะ
อืมก็มีงานแล้วนะ
เพราะว่าคิวงานเขามัน
อันนี้อร่อยมากไม่เสียหรอหมูกะทิ
หมูสเต็ก
มันเสียหมู
ขอบคุณพี่น้องนะคะ นี้ครับ ให้ชมยาวๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว